สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่ข้อมูลล่าสุดของบมจ The One Enterprise หรือ ONEE นะครับ ก็คือข้อมูลจากรายงานผลประกอบการแล้วก็ Opportunity Day ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ดูผลงานล่าสุด กลยุทธ์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเอ่อการปรับโมเดลธุรกิจที่เห็นได้ชัดมากๆ แล้วก็มุมมองเรื่อง Soft Power ด้วย มาลองแกะข้อมูลชุดนี้กันครับ เริ่มกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจไทยไตรมาส สอง ที่ผ่านมาดูเหมือนบรรยากาศยังท้าทายอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง เนี่ยโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็มีปัจจัยหนุนอยู่ค่ะ อย่างการเร่งส่งออกสินค้าช่วงนั้น แล้วก็มีการลงทุนภาคเอกชนที่กลับมาขยายตัวได้เอ่อเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ไตรมาสเลยนะคะ
อ๋อครับ
แต่ว่าก็มีตัวฉุดเหมือนกัน การบริโภคเอกชน การใช้จ่ายภาครัฐ อันนี้ชะลอตัวลงค่ะ รวมไปถึงภาคท่องเที่ยวที่แบบว่ายังยังฟื้นตัวไม่เต็มที่เท่าไหร่ โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนที่ยังน้อยกว่าที่คาดไว้นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีความเสี่ยงภายนอกที่ต้องจับตาด้วยนะคะ อย่างเรื่องเจรจาการค้ากับสหรัฐ ความไม่แน่นอนชายแดนไทยกัมพูชา หรือนโยบายเศรษฐกิจในประเทศเอง ซึ่งล่าสุดธปทเขาก็มองไปข้างหน้าถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้ว คาดการ จี ดี พี ไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็สะท้อนว่ายังต้องระมัดระวังกันอยู่ค่ะ
ฟังดูสภาพแวดล้อมก็เอ่อไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ในรายงานของ ONEE เนี่ยเหมือนเขายิ่งมองเห็นโอกาสทางธุรกิจอยู่ ตรงนี้เองสินะครับที่เขาเชื่อมโยงกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล
ใช่เลยค่ะ จุดนี้เป็นประเด็นที่ ONEE เขาเน้นมาก ๆ เลยค่ะ คือพอรัฐบาลส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ แปด อุตสาหกรรมใช่ไหมคะ ซึ่ง ONEE เนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม Movie Series แล้วก็ Music Festival พอดี เขาก็เลยวางตำแหน่งตัวเองเหมือนเป็นยานพาหนะหรือ Vehicle นะคะ ที่จะนำวัฒนธรรมความสร้างสรรค์ของไทยไปสู่ตลาดโลก โดยอาศัยจุดแข็ง สาม อย่างที่เขามี
อืม จุดแข็ง สาม อย่างมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือคอนเทนต์ค่ะ พวกซีรีส์ Boy Love เนี่ยประสบความสำเร็จมากในต่างประเทศนะคะ ติดท็อป สิบ แพลตฟอร์มระดับโลกบ่อยๆ ความนิยมตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนประตูให้เขาสอดแทรกวัฒนธรรมไทยเข้าไปได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารอย่างผัดกะเพราจากเรื่องรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
อ๋อ ที่เป็นไวรัลอยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะ หรือการใช้โลเคชั่นสวยๆ ในเรื่องบนพระจันทร์มีกระต่าย อันนี้ก็ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวตามรอยได้เหมือนกัน
ครับผม
อย่างที่ สอง คือไอดอลและศิลปินค่ะ ด้วยความที่เขามีศิลปินในสังกัดเยอะมาก แล้วก็มีฐานแฟนคลับทั่วโลกเลยนะคะ คนเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมไปโดยปริยาย ช่วยโปรโมทความเป็นไทยทั้งการแต่งกาย อาหาร สถานที่ผ่านพวกคอนเสิร์ต งานแฟนมีตต่างๆ
เหมือนที่เราเคยเห็นกระแสข้าวเหนียวมะม่วงอะไรแบบนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คล้ายๆกันเลย แล้วก็อย่างที่ สาม คือเพลงค่ะ เพลงประกอบละครซีรีส์หลาย ๆ เพลงของเขาก็มีการใส่ความเป็นไทยเข้าไป ทั้งดนตรี เนื้อหาหรือแม้แต่ภาพใน เอ็ม วี อย่างเพลงรักแรกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ดังมาก ๆ ยอดวิว YouTube ร้อยกว่าล้านวิว อันนั้นก็เห็นภาพชัดเลยค่ะ ใช้ เอ็ม วี โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว วิถีชีวิตไทยไปในตัว
น่าสนใจครับ ใช้คอนเทนต์กับศิลปินเป็นตัวนำ แต่ทีนี้พอมองกลับมาที่ธุรกิจเดิมๆอย่างทีวีล่ะครับ ในเมื่อข้อมูลก็บอกว่าเม็ดเงินโฆษณาทีวีหรือ AdX มันลดลงเรื่อยๆ บทบาทของทีวีสำหรับ ONEE ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ หรือว่าความสำคัญมันน้อยลงไปแล้ว
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ คือถึงแม้รายได้โฆษณาทีวีจะลดลงจริง ๆ ตามตลาดนะคะ แต่ ONEE เขายังมองว่าทีวียังจำเป็นอยู่ค่ะ แต่บทบาทมันเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นแหล่งรายได้หลัก ก็กลายมาเป็นเหมือนโชว์รูมมากกว่า
โชว์รูม
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนหน้าด่านทำหน้าที่สร้าง mass awareness หรือการรับรู้ในวงกว้าง ให้คนทั่วไปได้รู้จักศิลปิน หรือคอนเทนต์ใหม่ๆก่อน แล้วค่อยนำไปต่อยอดในธุรกิจ Idol Marketing ที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงกว่า แล้วก็เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ลึกกว่าเดิมด้วยค่ะ เป็นการใช้สื่อเดิมในบริบทใหม่
อ๋อ พอเห็นภาพเลยครับ ใช้ทีวีเปิดตัว แล้วส่งต่อไปช่องทางอื่น งั้นมาดูตัวเลขกันบ้างครับ ไตรมาส สอง ที่ผ่านมา รายได้รวมโตขึ้น แต่กำไรสุทธิลดลง ตรงนี้มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ที่เขาเรียกว่า revenue mix shift หรือการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนรายได้มันชัดมาก ๆ ในไตรมาสนี้เลยค่ะ ถ้าเราดูโครงสร้างรายได้นะคะ กลุ่ม Content Marketing ที่เคยเป็นรายได้หลัก พวกโฆษณาขายลิขสิทธิ์วิทยุเนี่ย รายได้ลดลง สิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน สัดส่วนก็เลยลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมค่ะ
ลดลงไปพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันกลุ่ม Idol Marketing พวกบริหารศิลปิน คอนเสิร์ต อีเวนต์ ขายสินค้าเนี่ย กลับโตแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ โตถึง สามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน สัดส่วนก็เลยพุ่งขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์เกือบจะเท่ากลุ่มแรกแล้วค่ะ แล้วแนวโน้มคือยังโตต่อได้อีก
โห เกือบครึ่งครึ่งๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของเขาเลย คือยอมให้รายได้ส่วนเดิมที่อาจจะ margin ดี แต่ตลาดมันหดตัว ลดความสำคัญลง แล้วไปเร่งส่วนใหม่ที่อาจจะ margin เริ่มต้นน้อยกว่า แต่เพดานการเติบโตมันสูงกว่ามากค่ะ ส่วนธุรกิจอื่นๆ พวกรับจ้างผลิต เช่าสตูดิโอ อันนี้ค่อนข้างทรงตัวค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนมาก
ที่รายได้ Content Marketing ลดลงนี่ หลักๆ ก็คือมาจากโฆษณาทีวีตามที่คุยกัน หรือมีส่วนอื่นด้วยครับ
หลักๆ ก็มาจากโฆษณาทีวีเลยค่ะ ที่ปรับตัวลงค่อนข้างแรง ถ้าเทียบไตรมาสก่อนหน้าก็ลดไป สิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าดู หก เดือนแรกก็ลด สิบสี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ภาพรวมเม็ดเงินโฆษณานะคะ นอกจากนี้รายได้จากการขายลิขสิทธิ์หรือ Copyright ก็ลดลงด้วยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อันนี้ลดเพราะอะไรครับ
อ๋อ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า ONEE เขาเริ่มเก็บคอนเทนต์บางส่วนไว้ฉายเฉพาะในแอป OneD ของตัวเองมากขึ้นค่ะ เป็น Exclusive Contents
อ๋อ ครับ
ก็เลยทำให้ปริมาณคอนเทนต์ที่ขายให้แพลตฟอร์ม โอ ที ที อื่น ๆ มันน้อยลง ซึ่งอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ต้องเลือกค่ะ ว่าจะเอาเงินระยะสั้นจากการขายลิขสิทธิ์ หรือจะสร้างฐานผู้ใช้บนแพลตฟอร์มตัวเองระยะยาว
เข้าใจแล้วครับ งั้นก็ชัดเจนว่าเครื่องยนต์หลักตอนนี้คือ Idol Marketing จริง ๆ โตเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในส่วนนี้บ้างครับ
มันโตมาจากทุกส่วนประกอบกันเลยค่ะ อย่าง Artist Management เนี่ย ตอนนี้เขามีศิลปินรวมๆกันกว่า สามร้อย คนแล้วนะคะ จากทุกค่ายในเครือ ก็มีพรีเซนเตอร์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ แต่ที่น่าสนใจมากคือเขาใช้มาสคอตโป้งเหน่งหรือโปงซังอะค่ะ
ใช่ใช่เห็นอยู่ครับ
ใช้เป็น brand ambassador ให้แบรนด์ดังๆ อย่าง Pandora หรือ Pizza Hut ได้ด้วย แสดงว่าตัว ไอ พี ที่สร้างขึ้นมาเองก็ทำเงินได้โดยตรงเหมือนกัน ไม่ต้องผ่านศิลปินเสมอไป
เออ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ส่วนคอนเสิร์ตกับอีเวนต์ก็กลับมาจัดกันเต็มที่เลย ทั้งในและต่างประเทศ ไตรมาส สอง มีตั้ง แปดสิบหก งาน เป็นงานต่างประเทศ สิบสี่ งาน พวกงานใหญ่ ๆ อย่าง Love Out Loud Love Fest Culture Pop ก็มีต่อเนื่องค่ะ แล้วส่วนที่โตแรงที่สุดเลยคือ Merchandising ค่ะ การขายสินค้าที่ระลึก
สินค้าของศิลปินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งของศิลปินแล้วก็ของมาสคอตด้วย เฉพาะไตรมาส สอง นี่โตถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนเลยนะคะ
โห เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ตัวเลขนี้สำคัญมากค่ะ เพราะเป็นส่วนที่ ONEE เขาหวังว่าจะมาช่วยเรื่อง margin ในอนาคตได้เยอะ ทั้งหมดนี้ก็ได้อานิสงส์จากกระแส T-Wave ด้วยค่ะ คือความนิยมศิลปินไทยในต่างแดนที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูแล้วมันเหมือนการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่ครบวงจรมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ผลิตคอนเทนต์ ปั้นศิลปิน มีช่องทางของตัวเอง แล้วก็ต่อยอดไปกิจกรรมสินค้า
ถูกต้องเลยค่ะ เขาใช้คำนี้เลยค่ะ Ecosystem ที่ครบวงจร คือมีตั้งแต่ต้นน้ำ มีสตูดิโอผลิตเอง ควบคุมคุณภาพต้นทุนได้ระดับหนึ่ง กลางน้ำก็สร้างคอนเทนต์หลากหลาย ละคร ซีรีส์ รายการเพลง ปลายน้ำก็มีช่องทางเผยแพร่ ทั้งทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด แอป OneD ช่องทางออนไลน์อื่น ๆ แล้วก็ขายลิขสิทธิ์ให้แพลตฟอร์มอื่นด้วย แต่ที่เขาเน้นมาก ๆ คือส่วนที่เรียกว่า Beyond ตอนปลายน้ำ ก็คือ Idol Marketing นี่แหละค่ะ ที่เอาคอนเทนต์กับศิลปินมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มในรูปแบบอื่น ๆ ที่มันไปได้ไกลกว่าแค่การดูคอนเทนต์ เป็นการสร้างความผูกพัน สร้างรายได้โดยตรงจากแฟนคลับ ซึ่งมันไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างครับ ครึ่งปีหลังหรือปีต่อๆไป มีแผนงานอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ ทั้งคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็ทิศทางกลยุทธ์โดยรวม
คอนเทนต์ใหม่ๆ ก็ยังคงมีออกมาเรื่อยๆ ค่ะ ฝั่งช่องวัน สามสิบเอ็ด กับ OneD ก็จะมีละครฟอร์มใหญ่อย่างทายาทหมายเลขหนึ่ง ซีรีส์สืบสวน ฆาตกรรมจำไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องที่น่าจับตาคือ Twin ร่างฉันวิญญาณเธอ อันนี้เป็นซีรีส์ร่วมทุนกับสิงคโปร์ค่ะ บริษัทแคลโคมี
อ๋อ ร่วมทุนต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็มีซีรีส์ปล่อยออกมาหลายแนวเลยค่ะ ทั้ง Revamp the Undead Story อันนี้เป็น Fantasy Boy Love ทำนายทายทัพก็สายมูหน่อยๆ The Dark Dice Game เป็นแนวระทึกขวัญ แล้วก็มีคอมเมดี้มีสติหน่อยคุณธีร์ ส่วน Change สองห้าหกหนึ่ง ก็มี Period Comedy ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดในสยาม แล้วก็มีซีรีส์ Girl Love เรื่อง Harmony Secret ลับสลับเล่ค่ะ
โอ้โห คอนเทนต์ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วในเชิงกลยุทธ์ล่ะครับ จะยังให้น้ำหนักกับ Idol Marketing เป็นพิเศษต่อไปไหมครับ มีแผนจะดันส่วนนี้เพิ่มยังไงบ้าง
ทิศทางชัดเจนเลยค่ะว่าจะให้น้ำหนักกับ Idol Marketing มากขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นจากแผนคอนเสิร์ต อีเวนต์ใหญ่ ๆ ที่มีต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศ อย่าง Gemini Fourth Awake Concert หรือ Golden Song Concert แล้วก็จะให้ความสำคัญกับการโตของ Merchandising มากเป็นพิเศษเลยค่ะ มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี e-book ด้วย
E-book ยังไงครับ
ค่ะ เป็น e-book ที่เกี่ยวกับศิลปิน หรือเบื้องหลังคอนเทนต์ต่างๆ อันนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มรายได้ส่วน Merch โดยตรงเลย เข้าถึงลูกค้าทั่วโลกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต้นทุนส่วนเพิ่มไม่สูงมาก
อืม น่าสนใจครับ
ค่ะ แล้วก็การทำเงินจากมาสคอตพงซังก็จะทำต่อเนื่อง รวมถึงแผนขยาย Pop-up Store ขายสินค้าไปต่างประเทศให้มากขึ้นด้วย อย่างในญี่ปุ่นก็จะไปเมืองอื่นๆ นอกจากโตเกียว ควบคู่ไปกับการพัฒนาแอป OneD ให้มีคอนเทนต์ Exclusive ดึงดูดคนมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ดูผ่าน Smart ที วี ได้แล้ว มีโปรเรื่องจากพาร์ทเนอร์ต่างๆ ด้วยค่ะ
แต่ว่าการที่เปลี่ยนโครงสร้างรายได้มาเน้น Idol Marketing มากขึ้นแบบนี้ มันก็มีความท้าทายเรื่องเอ่ออัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ใช่ไหมครับ ที่อาจจะต่ำกว่าธุรกิจเดิมๆอย่างโฆษณาหรือขายลิขสิทธิ์ ตรงนี้ ONEE เขามีแนวทางรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงบ้างครับ เพื่อให้รายได้ที่โตขึ้นมันไม่ไปกดดันกำไรสุทธิในระยะยาว
แต่ก็ต้องไม่ลดคุณภาพนะคะ อันนี้สำคัญ
ครับ
ด้าน Artist Management ก็เน้นพัฒนาศิลปินใหม่ๆ ทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่ม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมาสคอตให้มากขึ้น ด้านอีเวนต์ก็ต้องควบคุมต้นทุน วางแผนงบประมาณให้รัดกุมขึ้น และส่วนสำคัญมากๆ ก็คือด้าน Merchandising นี่แหละค่ะ ที่ต้องเร่งดันยอดขายให้โตต่อเนื่อง ทั้งออนไลน์ ออกบูธ ขยาย Pop-up Store เพราะส่วนนี้ Margin ค่อนข้างดีค่ะ จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยในการพยุงภาพรวมกำไรของบริษัทในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้
ถ้าให้ประเมินภาพรวมทิศทางของ ONEE จากนี้ไป ควรจะมองยังไงดีครับ เหมือนการเดินหน้าแบบระมัดระวัง แต่ก็ยังเชื่อมั่นในทางที่เลือก
น่าจะสรุปแบบนั้นได้เลยค่ะ คือเขายอมรับว่าปัจจัยภายนอกมันไม่แน่นอน ทั้งเศรษฐกิจการเมือง แต่ก็ยังเชื่อมั่นมาก ๆ ในศักยภาพของ Idol Marketing Ecosystem ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ว่าจะขับเคลื่อนการเติบโตได้ในระยะยาว ประกอบกับสถานะทางการเงินที่ยังแข็งแกร่งนะคะ ก็ยังลงทุนต่อเนื่องได้ โดยเฉพาะแอป OneD ที่เขามองเป็นเกมยาวอาจจะเห็นผลชัด ๆ อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า โดยรวมแล้วผู้บริหารก็ยังคาดว่าทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นี้ น่าจะยังรักษาผลประกอบการให้เป็นบวกได้อยู่ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลชุดนี้ ก็คือ ONEE กำลังอยู่ท่ามกลางการปรับตัวครั้งใหญ่จริง ๆ เป็นการตอบสนองต่อภาพรวมสื่อที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะตลาดโฆษณา โดยการหันมาให้น้ำหนักกับระบบนิเวศของศิลปินไอดอลที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอย่างครบวงจร แล้วก็ใช้ประโยชน์จากกระแสซอฟต์พาวเวอร์เพื่อไปต่อในระดับโลก
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนผ่านจากผู้ผลิตคอนเทนต์ทีวีแบบเดิมๆ ที่พึ่งรายได้โฆษณาเป็นหลัก ไปสู่บริษัทบันเทิงที่ใช้ ไอ พี หรือทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ความผูกพันกับแฟนคลับ เป็นแกนหลักในการสร้างรายได้ที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งความสำเร็จระยะยาวก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรักษาความนิยมของศิลปิน การสร้างคอนเทนต์ที่โดนใจ แล้วก็การบริหารจัดการช่องทางรายได้ใหม่ ๆ เหล่านี้ โดยเฉพาะ Merchandising ที่ margin สูง ให้มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะครับ คือในยุคที่โมเดลธุรกิจบันเทิงมันเปลี่ยนไปทั่วโลกแบบนี้ การเดิมพันครั้งใหญ่ของ ONEE Studio กับ Idol Ecosystem เนี่ย ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง มันอาจจะสะท้อนหรือส่งผลต่อทิศทางของบริษัทสื่ออื่น ๆ ในภูมิภาคเรา ที่ก็เจอปัญหาคล้าย ๆ กันยังไงได้บ้าง แล้วมันบอกอะไรเรา เกี่ยวกับคุณค่าที่เปลี่ยนไปของการเชื่อมต่อโดยตรงกับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เทียบกับการเข้าถึงคนหมู่มากแบบเดิมๆ ในอนาคตของวงการสื่อบันเทิง อันนี้น่าสนใจนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ